ระยะเผาเก็บ ไปแล้ว นั่น ยิงถืกซ้ำบ่ ไปแล้ว มือคักขนาดเลยไอ้ใหญ่ <laughs> ยิงอยู่เล่าแดงดิใหญ่ฮะ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านครับ สวัสดียามเมื่อคืนพี่น้องเอ้ย มาเอาบรรยากาศครับ มาเอาบรรยากาศตอนกลางคืน ตอนนี้ก็อุณหภูมิอุ่นขึ้นอยู่นะครับเด้อ แต่ว่าอาทิตย์หน้าหิมะมาแล้วครับ มาซิดเบ็ดพี่น้องเอ้ย มาซิดเบ็ดครับ แต่บ่รู้ว่าสิมีปลากินเบ็ดบ่เด้อ รอลุ้นนำกันครับ มันตอดเบ็ดอยู่ครับ หลังกลางนี่แหละ บ่ได้มาซิดปลากระพงเด้อพี่น้องเด้อ มาซิดปลาขาวเกาหลีครับ เบิ่งว่าสิกินเบ็ดบ่ ปลาดุกเวลครับ ปลาดุกเวล เดี๋ยวรอลุ้นนำกันครับ ว่าสิมีโตมากินเบ็ดบ่มื้อนี้ นี่มันตอดเบ็ดอยู่หลังที่สองครับ หนึ่ง สอง หลังกลาง สองเที่ยวสามเที่ยวแล้วมันนั่งบ่ลากจังวะ ตอดเล่นซื่อๆ ตอดจึ๊บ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 อยู่ ปลาน้อยคือใดบ่จักคือกัน รอลุ้นนำกัน ช่วงนี้บ่ค่อยมีแนวไปหาครับ ถ้าหนาวเลยไคอยู่ครับ ถ้าหนาวแบบหนาว หนาวมาเลยจังซี้นะ ไคอยู่ สิมีแนวหาอยู่ อันนี้มันครึ่งๆกลางๆครับ มันก็เลยบ่ทันมีแนวให้หา <laughs> รอเบิ่งช่วงหิมะตกครับ แนวหาก็พอมีอยู่ช่วงนั้นก็ได้ เดี๋ยวมื้อนี้คลิปนี้ครับเฮามาลุ้นเบ็ดกันเด้อ ว่าสิมีแนวกินเบ็ดเฮาบ่มื้อนี้ ใหญ่ เจ้าเห็นนี่หยังเกาะ ปลาค้อใหญ่ เจ้ามาเอื้อนข่อยไปลัดติ ไอ้ใหญ่ครับ ไอ้ใหญ่ นั่นเนี่ยยืนตรงมองอยู่ <laughs> เราเห็นปลาค้อใหญ่แล้วว่า เดี๋ยวสิไปลัดปลาจะเข้าครับ เดี๋ยวเอาถิ่มไว้นี่ละเบ็ดนะ นี่ครับ ไป เดี๋ยวไปเบิ่งจะเข้า อยู่ไสก่อใหญ่ ฮะ อยู่ไส เออ อยู่ไส เดี๋ยว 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 แป๊บหนึ่ง ข่อยใส่หนังสติ๊กก่อนไหม ตัวบักใหญ่ติ เจ้ายิงถืกตัวหนึ่งติ สิเอาขึ้นหลุดซ้ำ เออ ได้อยู่ซื่อใดเกาะ ฮะ
นี่มันอยู่นี่ มันอยู่กับหุ่นฮอดหม่องคุ้มไม้พุ่นน่ะ ปลามันติด โอ้ย เห็นตัวเลย มันเติม
เอาเสียข่อยย่างทางนี้ติ
เจ้าย่างทางนี้
เออ ไป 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 ไปเบิ่งครับ เห็นตัวมันบ่ ไอ้ใหญ่เรามา ฮะ มันฟูใส่ก่อใหญ่ โอ้ น้ำมันตื้น เอา ข่อยคือบ่ได้ใส่บูทมาวะ โอ้ย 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 ข่อยคือบ่ได้ใส่บูท ฮะ มันขึ้นอยู่ไสเกาะ เออ เอามี มันไกล มันไกล อย่าฟ้าว อย่าฟ้าว เดี๋ยว เดี๋ยวข่อยไปฝั่งพุ้น เจ้าอย่าฟ้าวแยงไฟใส่มัน ใหญ่บ่ ฮะ โอ้ คืออยู่เลิกแท้ใหญ่ ฮะ ถืกบ่ บ่ นั่นน่ะ เอามีใหญ่ เอามี อุ้ย ขามหัว โอ้ บักใหญ่เลย ว้า เด้งออกไปไกลบ่นี่ ไปแล้ว ไปแล้ว มันอยู่ไกลโพด ฮะ
เจ้าไปทางพี้ มันน้ำตื้น ไปสิไปไล่ทางพี้
คืออยู่ไกลแท้ใหญ่
ยิงแล้ว
<coughs> ฮะ
มันตื้นอีหลี น้ำตื้นอีหลี
น้ำตื้นอยู่แต่มันอยู่ไกล มันไกลโพด โอ้ย บ่ถึงไง เดี๋ยว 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 ข่อยสิไปพุ้นมานี่ เออ แนมไว้เด้อ ไปแล้วครับ โอ้ มันอยู่ไกลพี่น้องเอ้ย เทิงมันอยู่เลิกครับ เดี๋ยวเด้อ ข่อยสิลงพุ้น <laughs> ย่างกลับไปกลับมาอยู่นี่ โคโลเลย ระยะเผาเก็บ ไปแล้ว ถึงแล้วถึงแล้ว เออ หุ่นครับ สอดพุด สอดพุดสอดพุด หมักเหลือมหมักเหลือม เสร็จ เหลือม โอ้ เกือบลอดท้องมาไงขอยิ่งลงเลือกขวด เหลือมครับบักเหลือมบักเหลือมหน่อย เหลือมบ่งามๆนี่ ใส่ เกือบโลอยู่ บักเหลือมบักเหลือม ใส่สวยเลย โอ้ย นิดเดียวไงเอ้ยฮะ ถือทั้งขางนี่ถือทั้งขางนี่ออกทั้งขางนี่ไหมลูกดอกไหม บดซอดไหม โอ้ยนิดเดียวอะ นี่ที่ขาดแล้วดิ เดี๋ยวเอาไว้ก่อน เอาวางไว้นี่ก็ได้เดี๋ยวว่า นี่วางไว้ตื้อนี่ นี่ ฮะ นี่เนาะ เจ้ามาเบิ้งนี่ เจ้ามันถือดิฮะ ถือทั้งขางนี่ไหมออกทั้งขางเดียวกันดิไหมฮะ
เงินไม่แม่นมาละป่าไป
นี่
อุ้ยเกือบบ่ได้สัก
เข้าดีออกทั้งดีไหม เกือบว่าได้เหรอวะเกือบว่าได้
เหลือง
โอ้โห เหลือมหน่อย
โอ้ยขาดเลย
ขาดเลย
ใส่งามเลยนะครับ
ใส่ได้การอยู่นี่ทำนี่
ใส่แม่นนำ
ใส่จวบเลย
โอ้ยยิ่งพอสั่น ไงกุ๊บ
ไงกุ๊บไงกุ๊บอยู่ดิ
มันมีผู้รัดซอยเนาะเลียนขามไปฟังนั่นฟังนี่อยู่ โอเคครับแต้มหนึ่งมาแล้ว
แต้มแรกมาแล้ว คุณครับจูรูอยู่บน ยิ่งถือซ้ำบ่ ไปแล้ว ถึงสะพานเลย ใหญ่เติบอยู่ อุ้ยหลุดว่ามันหลุด อุ้ยเข้าใต้สะพานกันเนาะ เดี๋ยวสาวกันครับ สาวกัน ครับนี่ ปูปะปูปะอยู่นะ เดี๋ยวนะ สอดปุด สอดปุดเลย มาสียัง นั่นดิ เสร็จ ใส่สวยอยู่ อันนี้ น้อยก็ตัวแรกอยู่ครับ น้อยก็ตัวที่แรกอยู่นี่ หมักเหลือมแต้มสอง เสร็จ โอ้ย เข้าแก้ม เข้าแก้มปุดเลย ไปใส่ท้ายรถกัน คุณครับ ยิงถืกสมอคือเลิกแต่ อุ้ย ข้ามหัว นั่นล่ะ ข้ามหัวนิดเดียว หายแล้ว หายไปไสล่ะ มันเบิดทางไปปลา แล่นจวดเลย โอ้ นั่นๆๆ ยังอยู่อยู่ ยังอยู่อยู่ ตัวบ่ใหญ่ปานใดดอก ตัวส่ำตัวที่สองนั่นล่ะ โอ้ย ขี้ตม ยัดลูกดอก ว้าย มันข้ามหัวนิดเดียวว่ะ ต้องยิงลงลึกกว่านี้ครับ นั่น เรียบร้อย <laughs> เสร็จ ฮะ ตัวนั่นละ เออ <laughs> เด็กแว้น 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 <laughs> เออ เสร็จ เอาจนได้ สามตัว โอ้ย เบิ่งครับ ตัวปลาเอา มันอยู่ในน้ำพร้อมเด้อบัดนี้เด้อ มันยิงยากเด้อ เด้อปลา ตัวนี้น้อยหนึ่งเนาะ ตัวนี้น้อยหนึ่งเนาะ ส่ำแขนกิ้วนี่ ส่ำด้ามมีดนี่ ฮะ เนี่ย มึงที่ล่ะ ตัวปลาไหม ฮะ เด็กแว้น เด็กแว้น คุณเด็กตัวหนึ่ง กูรวย กูรวยอยู่บนตัวแรก เอาจนได้วะ <laughs> เอาจนเบิดวัง ฮะ ใหญ่ เอาจนเบิดวังเลยติใหญ่
เด็กแว้นครับ เด็กแว้น
เด็กแว้น เด็กแว้น
ใส่กำลังงานเลยนี่
สายมัดดินี่ สายมัดอีหลี
นี่ เกือบ
โอ้ย
เกือบบ่ได้สแต็ก
อยู่บักเลิก ปลามันอยู่เลิกแฮง ยิงดอกแรกข้ามหัวไว้โลด โอ้ย มัด
ยิงบ่
บ่มีใหญ่ บนคนละตัวติใหญ่ หึ
ได้แล้ว ตัวนี้มันตัวใหญ่บ่
แม่นตัวแรกนั่นแหละ สิเข้าบ้านแล้วพี่น้องเอ้ย ไป ได้สามตัวเลย <laughs> โซ่เบิ่ง โซ่เบิ่ง เมื่อยคักขนาดเลยไอ้ใหญ่ <laughs> ยิงอยู่เล่าแดงติใหญ่ ฮะ <laughs> คักขนาดเตี้ย ได้สามเลยพี่น้องเอ้ย นั่นเด้
อีเมียน
อีหยัง
ตัวนี้มันตัวเขายิงพลาดบ่
ตัวที่ว่าเจ้ายิงถืกแล้วเอาขึ้นบ่ได้ แม่นบ่
คือว่ามีสองแผลแหม
แม่นเหรอวะ
เสียบใส่
นั่นล่ะเสียบแก้ม
เสียบแก้ม
เออ มันก็ยิงเสียบแก้ม ทะลุออกทางพี้
ทะลุออกข้างบ่
แม่น เอาทะลุออกทางข้าง
แม่นเว้ยสัน
คนละตัวใหญ่ปลา
ตัวอยู่ พอจะยิงเขานี่ออกว่านี่
<laughs> เดี๋ยวสิกลับไปเบิ่งเบ็ดเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ไปเนาะ ไอ้ใหญ่ เจ้าคือพามาข่อยมาหาไล่ปลาบ่มีสุดใหญ่ ฮะ
โอ้ย
โอ้ย คันแม่นมีสุดจบแล้วเนาะใหญ่เนาะ
มันมีสุดยางลงยิงเลย
<laughs> นี่แหละครับ มาซีดเบ็ด มาซีดเบ็ด
โอ้ย แล้วก็ค่อยอยู่สองสามตัว
อยู่ไส
อยู่นี่แหละ
เออ มาซีดเบ็ด แต่ว่าปลาบ่กินเบ็ดก็เลยเลาะไอ้ใหญ่ออกมาพอดีครับ ไล่จัดปลาค่อ <laughs> เห็นสามตัวได้สามตัวเลยคู่เอาจนได้เนาะ อันนั้นตัวแรกครับนั่น อันนี้ตัวสองยิงเทิงสะพาน อันนี้ตัวที่สาม อันนี้เด็กแว้น เงียบกิ๊บครับเบ็ด พูดเลย สั่นสูงหลงอยู่คือเก่า <laughs> บ่ตึกบ่ตักอิหยังเลยปลา เอ้ย มันกินเหยื่อหยังของมันวะ ปลาดุกแหม บัดยามมาใส่เบ็ดปลาฝามันคือกินอยู่อั่น เหยื่ออั่นตับไก่แหม เหยื่อตับไก่ เหยื่อม้ามแหม เหยื่อมันหมูมันก็กินเด้ เฮามาซิดมันคือบ่กินเบ็ดวะ ได้ปลาค่อน้อย พี่น้องเอ้ย สามตัว พอดีไอ้ใหญ่ลาวออกมาเล่นนำพอดี พุ้นน่ะ ขาวจูนพูนอยู่พุ้นน่ะ อยู่ในน้ำพุ้นน่ะ ปลาดุกอะ ป๊าด ปลาดุกหรือปลาค่อวะ เดี๋ยว ขึ้นไปเอาหนังสติ๊กก่อนครับ คราวเดียว ไป ขาวจูนพูนอยู่นี่ พุ้นน่ะ นอนกูรูอยู่ในน้ำพุ้นน่ะ ปลาอีหยัง ปลาค่อหรือปลาดุก ปลาดุก ไปแล้ว บ่ยอมกินเบ็ดปลา นั่นล่ะ หายแล้ว อยู่เลิกครับ น้ำเลิก น้ำมันเลิกโพด มันยิงบ่ไหว ปลาดุกใหญ่บักใหญ่เลย บ่ยอมกินเบ็ดให้แหม ปลาแหม ขนาดซิดตีเบ็ดมาทางนี้ยังบ่กินอยู่ หายไปไสแล้วบุ แล่นเร็วคัก ใส่ไฟสีแดงมันลึง มันรู้จักไฟเลย สีแดงแล้วเด้ ใส่ไฟสีแดงนี่แล่นกินโลดปลานี่ คันใส่ไฟสีออกนวลๆ จั่งซี้มาไต่บ่แล่นเสยแหม เนี่ย เบ็ดก็ตีมาฝั่งนี้นี่ครับ สายเบ็ด แต่ว่าบ่ยอมกินเบ็ดให้ปลา งึดคือกันเลย ปลาแหม หายไปไสแล้วบุ แล่นลิดๆๆๆ ลงมาทางนี้เหรอ หายเลย จัดเลย ใจบ่นี่ อยู่เลิก ยิงบ่ถืกมัน เอาที่เก็บเบ็ดแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่มีปลากินเบ็ดหรอกเนี่ยมันหันก็ยิงอยู่ทางนั่นแหละ ตีไปทางมันอยู่ปลาก็ได้ บ่กินเบ็ดให้เดี๋ยวต้องหาเหยื่อใหม่มาเดี๋ยวสิเอาขี้กระเดียนมาลองเบิ่งครับ ว่ามันสิกินบ่ ขี้กระเดียนปลาน้อยมันตอดกินเล่นเบิดอันนี้ม้ามครับ นี่ม้าม ม้ามหมู ม้ามสด เอาเนาะสิลาเด้อพี่น้องเด้อเดึกแล้วครับ4 ทุ่ม 4 ทุ่มแล้ว เวลาไว้เจอกันคลิปหน้าพาเลาะคือเก่า หานั่นหานี่ไปครับหาอยู่หากินคือบ้านเฮานั่นละอยู่นี่ก็ได้ หาได้คือกันครับ หาส่องปลาส่องนกส่องหยังก็ได้คือกันเบิดล่ะ เอาเนาะไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ